จังหวัดฉะเชิงเทรารับมอบโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมี จากอบจ.ฉะเชิงเทรารองรับผู้ป่วยกว่า 1,400 เตียง วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับมอบโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมี ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ จากนายกิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทรา โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ส่งมอบต่อให้โรงพยาบาลพุทธโสธรดำเนินการบริหารจัดการต่อไป จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้มอบหมายให้อบจ.ฉะเชิงเทราดำเนินการจัดสร้างโรงพยาบาลสนาม จากนั้นอบจ.ฉะเชิงเทราจึงได้จัดสรรงบประมาณมากกว่า 12 ล้านบาทดำเนินการปรับปรุงสถานที่ท่าเทียบเรืออำเภอบ้านโพ เป็นโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีจังหวัดฉะเชิงเทราดังนี้ พื้นที่อาคารและบริเวณโดยรอบที่ปรับปรุง จัดหาเตียงสำหรับผู้ป่วยพร้อมเครื่องนอนและอุปกรณ์จำเป็นจำนวน 1,200 ชุด สร้างห้องพักสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 5 ห้อง พร้อมอุปกรณ์ ติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียและตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 10 ตู้ ภายในโรงพยาบาลสนามมีพัดลมระบายอากาศจำนวน 14 ตัวเครื่องฟอกอากาศจำนวน 5 เครื่อง เครื่องผลิตไอน้ำระบายความร้อนจำนวน 3 เครื่อง พร้อมระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ภายในและภายนอกอาคาร ติดตั้งระบบประปาสำหรับผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ ระบบสื่อสาร แนะนำปรึกษาสำหรับผู้ป่วย และห้องสุขาจำนวน 80 ห้อง รถสุขาจำนวน 5 คัน หรือ 60 ห้อง ทั้งนี้มีการจัดตั้งระบบบริการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่เข้าข่าย PUI ในกรณีที่เกินขีดความสามารถของโรงพยาบาล ตั้งแต่การคัดกรองผู้ป่วย การให้การวินิจฉัยดูแลรักษาแบบ One Stop Service สามารถรับผู้ป่วย ยืนยันโควิด -19 ได้ดูแลรักษาแบบผู้ป่วยใน และให้การดูแลผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงอีกด้วย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.